ขณะนี้เนี่ยข้อมูลที่เราได้รับ ไม่ได้มีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจน ว่ามีภาวะ วิกฤต เกิดขึ้น ผมผมให้ข้อมูลได้แค่นี้ตอนนี้นะครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเหตุแห่งการที่เรากำหนดต้องมีการลงโทษการพักใช้ใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมถือเป็นการลงโทษรุนแรงกับแพทย์ทุกท่านอยู่แล้วดังนั้นเราถือว่าเป็นการผิดที่รุนแรงครับ ด้วยข้อมูลหลักฐานทั้งหลายที่เราได้รับเนี่ยมันไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจน ว่า มีภาวะ ฉุกมีภาวะวิกฤต มีวาระสำคัญ คือการพิจารณาคดีจริยธรรมของแพทย์ ที่เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของประชาชน ในกรณีที่มีการกล่าวโทษแพทยสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจผิดจริยธรรมแห่งวิชาชีพเวชกรรม ซึ่งที่ประชุมคณะกรรมการแพทยสภา ได้มีมติลงโทษแพทย์สามท่าน โดยเป็นการว่ากล่าวตักเตือนหนึ่งท่าน ในกรณีประกอบวิชาชีพเวชกรรมที่ไม่ได้มาตรฐาน มีการพักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรมสองท่าน ในกรณีให้ข้อมูลและเอกสารทางการแพทย์อันไม่ตรงกับความเป็นจริง